สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสัน เอส เค Show อีกแล้วนะคะ วันนี้ผึ้งมาพร้อมกับรถ Nissan Kicks e-Power นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น V นะคะผึ้งก็เตรียมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ เจ้าของรถคันนี้นะคะ ก็คือน้องบีมนั่นเองนะคะ คันนี้จองในงานมอเตอร์โชว์ด้วยนะคะ น้องบีมไปจองกับผึ้งในงานมอเตอร์โชว์นะคะ คุณพ่อได้ติดต่อทำเรื่องมาให้นะคะ ก็คุณพ่อนะคะก็เป็น เอฟ ซี ผึ้งนะคะ จากทาง YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ แล้วก็ติดต่อผึ้งเข้ามา คันนี้ที่น้องจองนะคะจะเป็นรุ่น V ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ คันนี้ลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่ ปีค่ะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ แล้วก็มีชุดแต่งแบบนี้ให้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวผึ้งพาไปชมนะคะ คันนี้รุ่น V นะคะ คุ้มค่ามากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ เพิ่งได้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ชุดนี้เป็นชุดแต่งของ Maximus นะคะ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะสำหรับรุ่น V คันนี้นะคะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ให้ด้วยค่ะ ส่วนสำหรับสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีขาว ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ติดสติกเกอร์สีแดงเพิ่มเข้ามานะคะทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวตามมาดูด้านข้างกันเลยค่ะสำหรับด้านข้างรุ่นนี้ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นลาย two-tone สวยๆ แบบนี้ค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ รุ่นนี้ คันนี้ลูกค้าเลือกฟิล์มเป็นติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ แล้วก็ติดกันสาดติดอุปกรณ์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมจะส่งมอบพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูที่สเกิร์ตด้านข้างกันบ้างค่ะสำหรับสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นลายสีเทา metallic สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยสีดำค่ะ ตรงชายด้านล่างนะคะ ก็จะมีคำว่า Maximus นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงตรงท้ายแบบนี้นะคะ ดูสวยงามแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆค่ะสำหรับชุดสเกิร์ตชุดนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ แบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ สวยๆแบบนี้เลยสำหรับไฟท้ายรุ่นนี้ก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสเกิร์ตด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับท่อคู่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นท่อสเตนเลสค่ะ diffuser นะคะ เป็นสีเทาเงิน metallic แบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ตรงกลางก็จะมีคำว่า Maximus แบบนี้นะคะ แล้วก็คาดด้วยสติกเกอร์สีแดงแบบนี้ค่ะ ก็สวยมากๆนะคะ แล้วก็คันนี้ก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยทั้ง สี่ จุดนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ยังมีกล้องมองรอบทิศทางนะคะ ถอยจอดสะดวกและก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยยังเป็นเบาะหนังด้วยนะคะสำหรับรุ่น V ค่ะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ เดี๋ยวผึ้งไปย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีที่ด้านหน้ารถนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็นชุดแถมนะคะกับแคมเปญนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะคะ ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ก็ได้ชุดแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ออปชันรุ่นนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆนะคะ เพื่อนๆท่านไหนหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รถที่คุ้มค่าและประหยัดนะคะ และยังได้ขับรถไฟฟ้าด้วยนะคะ ก็สามารถติดต่อผึ้งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่สอง สามเก้าเก้าสี่ นะคะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกับผึ้งก่อนก็ได้ค่ะ ผึ้งยินดีค่ะปรึกษานะคะ อ่าแล้วก็สามารถนะคะมีไฟแนนซ์นะคะ จัดให้ทุกที่ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ส่งฟรีให้ถึงบ้านเลยนะคะ ก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจอย่าลืมทักผึ้งมานะคะ ก็ยังไงเพื่อขอฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผึ้งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ